สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาดูนะครับกับตู้นะครับหยอดนะครับซื้อน้ำของสภากาชาดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราก็สามารถนะครับที่จะซื้อของได้นะครับ แล้วก็เป็นการร่วมทำบุญไปด้วยนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นรายได้นะครับ ในการที่จะช่วยของสภากาชาดนะครับเพราะฝั่งนี้นะครับนี่จ้านะครับนี่ให้ดูนะครับเห็นไหมครับว่าดื่มได้บุญนะครับ ผมสมทบสภากาชาดนะครับ หรือว่าใครนะครับที่อยากบริจาคกับสภากาชาดตรงๆนะครับนี่เห็นไหมครับ QR code ตรงนี้นะจ๊ะเนี่ยไปกดได้เลยนะครับ ผมนี่ครับก็ร่วมสร้างตึกสภากาชาดกันนะครับ โอเคครับนี่จ้า โอเคมีคนผ่านนะครับมา เดี๋ยวพี่อันจะลองนะครับกับนี่จ้านะครับ กับหยอดนะครับ ว่าเป็นยังไงกันมั่งนะครับ ก็ดูนะครับว่าของก็จะมีทั่วๆไปนะครับ เช็คของกันก่อนนะจ๊ะว่ามีอะไรกันมั่ง ประมาณนี้เลยจ้ะก็เหมือนกับตู้หยอดเหรียญทั่วไปนะครับ นี่ตึ๊ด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  นะครับ ฝั่งนี้นี่ครับ มาวันที่ดีมากเลย ตู้ชำรุดนะครับ เหรียญไม่ออกนะครับ ขออภัยด้วยดังนั้นนะครับ นี่มีช่องใส่ธนบัตรนะครับ โอเค แล้วตรงนี้ครับ สามารถสแกนจ่ายด้วย True Money นะจ๊ะเขารับ True Money ด้วย โอเคครับ ขั้นตอนนะครับ เราก็ใส่เงินก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็เลือกสินค้าที่ต้องการนะครับ โอเคครับ เมื่อมันทอนไม่ได้ เราก็ต้องใช้สินค้าในราคาที่มันพอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่เลือกก่อน โอเคนะครับระหว่างนี้ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆ นะจ๊ะหยิบตังค์ก่อนจ้า ไหนมันเลือกยังไง ไหนหมดเนี่ยแค่ขึ้นสินค้าหมดด้วยนะครับ โอเคใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เลื่อนมาเลื่อนมา เอาอะไรดีเพราะพี่อันมีอยู่20 บาทนะครับ20 บาท เราให้พอดี20 บาทนี่เลยจิ้มไป จิ้มไปปุ๊บ20 บาท เราจะเลือกใช้ดีไงครับชำระเงินสดจิ้มมาสิจ้า นะครับ นี่แล้วก็ True Money บัตรเดบิตเครดิต โอ้ยอันสมัยมากเลยมี AirPay กับ WeChat ด้วยอ่ะ นะครับ
ตอนนี้อยู่ที่
โอเคเดี๋ยวลองเสียบไปนะครับนี้ปุ๊บจะ
12 นาฬิกานะคะหมดเวลาสำหรับรอบแรกลงไปแล้วค่ะ
เสียบไปเสียบไป
สำหรับรอบถัดไปนะคะเที่ยงครึ่งอีก
รับเงินไหม
30 นาทีด้านหน้านี้รออยู่ใช่ไหมคะ
อ้าว ไม่รับเงินเหรอ
30 นาทีเท่านั้นค่ะเราจะทำการ
อ้าวกลายเป็นว่าไม่รับเงินนะครับ
ทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่นะคะคัดผลไม้
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
นะคะแล้วก็จัดเตรียมผลไม้ที่พร้อมรับประทานให้กับทุกท่าน
เพราะว่า นะครับไม่รับเงินในช่องนี้ก็เสียด้วยอ่ะ
นะคะ
ก็เลย True Money
ภายด้านในงานนะคะมีทั้งทุเรียนแบบหั่น
นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเราไม่ได้จ่ายนะจ๊ะ
กรอบนอกนุ่มใน แบบสุกนะคะมีเงาะค่ะและมีมังคุดแล้วก็มีข้าวเหนียวมูนให้ด้วยนะคะมีข้าวเหนียวมูนให้ด้วย
เนี่ย มีตังค์อยู่นะแต่ซื้อไม่ได้ นะครับได้เฉพาะเท่านี้แหละ โอเคครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
399 บาทต่อหนึ่งท่านนี้นะคะ
ก็เนี่ยครับ
จำกัดนะคะ1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนะคะ1 ชั่วโมงเต็มนี้
ถึงเวลาเนี่ยมันก็จะหล่นลงมาตามช่องนี้นะครับ เสียดายอ่ะเสียดายอ่ะ
จะได้น้ำด้วย1ขวดนะคะจะได้น้ำด้วย1 ขวดถ้าเกิดใครรับประทานน้ำหมดแล้วก็
ที่ นะครับไม่ได้ร่วมทำบุญนะครับแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่แอนก็จะเนี่ยสแกนส่งไปแล้วกันนะครับร่วมกับสภากาชาด
ออกมาซื้อข้างนอกได้รับไปทานได้นะคะสามารถนำเครื่องดื่มได้เช่นเดียวกันค่ะ
ฝั่งนี้นะครับหนวกหูนิดนึงนะครับเพราะว่ามีบุฟเฟ่ทุเรียนนะจ๊ะ
บุฟเฟ่ต์ของเรานะคะ
โอเคครับไม่เป็นไรครับผมกับ
จัดกิจกรรม3 วัน
อันนี้นะครับกับตู้สภากาชาดใครเห็นก็อย่าลืมอุดหนุนเขาด้วยนะครับผม
14 15 16 เสาร์อาทิตย์จันทร์